สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Snowboard Obby กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้ได้เวลาไปแล้วสตีฟได้เลยไอเด็กน้อยตรงไปตามทางเลยนะ ตามทางเรื่อยๆเลยนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะโอ้โหตรงนี้มีเนินด้วยกระโดดปึ๊บเลยฟืบเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยเข้าเส้นชัยแล้ววู้ฮู้ไปต่อไปต่อเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวา ตรงยาวตรงยาวฟืบอู้ผ่านได้ผ่านได้ชืบได้อยู่ตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่กระโดดเลยฟืบไปไปต่อไปต่อเฮ้ยชืบได้อยู่ตรงไปต่อเลยโอ้โหเข้าถ้ำด้วยมีถ้ำด้วยเจ๋งเลยตัวนี้มีเงินให้เราซะด้วยตั้งห้าเหรียญแต่เรามีสะสมอยู่แล้วห้าร้อยพอเราเก่งสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะเราเก่งสุดยอดไปเลยใช่เลยหลบเลเซอร์นี้ด้วยตรงไปยาวๆเลยนะวู้ฮู้ตรงไปเลยเข้าเส้นชัยแล้วตัวนี้เป็นหนามแหลมกระโดดหลบให้ดีนะตรงไปยาวๆมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะปึ๊บโอ้เท่เลยเท่เลยตัวเราอย่างเท่เอ้ยชึบโอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเอ้ยชึบได้อยู่ได้อยู่เข้าเส้นชัยตรงยาวตรงยาวตรงยาวปึ๊บปึ๊บหลบหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาตรงต่อเลยเข้าถ้ำโอ้โหสุดยอดไปเลยสนุกสุดๆใช่แล้วล่ะมันสนุกสุดๆไปเลยนะไอเด็กน้อยกระโดดจึงจึงจึงเราต้องผ่านไปได้อย่างงดงามตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยวู้ฮู้ไปเลยนี่เข้ามาทำทางแล้วสีสันสวยงามมากใครว่าสวยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะตรงไปเลยตามทางเข้าเส้นชัยไปแล้วนี่ไง checkpoint แล้วได้ทีละห้าเหรียญเจ๋งมากๆเลยตรงนี้ก็เข้าเส้นชัยมาแล้วแล้วก็ตรงมาผ่านเลเซอร์สายลุงเจ๋งมากๆเลยตรงนี้ก็เป็นขอนไม้กระโดดหลบปื๊บปื๊บได้อยู่ได้อยู่ตรงยาวตรงยาวมีเลเซอร์อยู่สองข้างทางตรงนี้มีกระบองเพชรซะด้วยในเวลาหลบแล้วตรงนี้มาทางตรงแล้วกระโดดข้ามได้แบบนี้ไงนี่ไม่ยากเท่าไหร่เลยง่ายๆ easy เลยจู้หมุนตัวด้วยเจ๋งเลยนี่ได้ไปมาไปต่อแล้วชึบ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 ตรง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 ได้เวลาตรงยาวตรงยาวชึบกระโดดหลบอึ๊บต้องรอหน่อยต้องรอหน่อยชึบนี่มาดูกันว่าเราจะเข้าเส้นชัยในอีกกี่นาทีนะเราจะไปถึง stage ที่หนึ่งร้อยได้ในเวลาอีกกี่นาทีนะตรงไปดูกันเลยตอนนี้เรามาได้ประมาณสองนาทีแล้วตรงไปเลยวู้ฮู้ตรงยาวกระโดดจึบจึง ไปได้ไปได้ตรงนี้หลบพึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงโอ้โหดีนะเราเบรกทันเจ๋งมากตัวเรากระโดดเลยจึงหนีไปต่อไปต่อข้างหน้าเป็นเลเซอร์อุ้ยหุบด้วยตรงยาวตรงยาวฟู่เราผ่านมาได้แบบงดงามตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์หมุนกระโดดหลบได้นี่ไปต่อกระโดดหลบแบบนี้นี่ไงสวยงามข้างหน้าก็เป็นลูกตุ้มมาเลยลูกตุ้มน้อยไม่กลัวหรอกมาเลยเราผ่านมาได้แบบ easy เลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะมันง่าย easy สุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะเราสนุกสุดๆเลยล่ะกับการเล่นแบบนี้นะใช่แล้วล่ะฉันก็สนุกเหมือนกันนะไอเด็กน้อยใช่เลยนะไปกันเลยนะกระโดดจึง โอ้ยหลบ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 ซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาตรงยาวตรงยาวปึ๊บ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 นี่เข้ามาเข้ามาเข้าขวาเข้าขวาเข้าซ้ายชึบ checkpoint เฮ้ยชึบเกือบร่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ร่วงครับไม่ร่วงครับเรายังสติดีอยู่ยังสติอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ชึบตัวนี้กระโดดหลบปึ๊บแล้วก็ไปตามทางเลยตามทางเลยตัวนี้กระโดดฟืบแล้วก็หลบเลเซอร์ตรงนี้ชึบได้อยู่ได้อยู่อีกแล้วได้อยู่อีกแล้วตรงยาวโอ้โหตรงนี้มีเลเซอร์คอยหมุนด้วยเอ้ยชึบคอยบีบคอยบีบเอ้ยเราหลบได้หลบได้ตรงนี้มีกระบองเพชรจัดไปเลยเจ๋งเลยเจ๋งเลยตรงไปตามทางเลยด้วยความหล่อเท่เลยครับโอ้โหหล่อเท่สุดๆหล่อเท่สุดๆเอ้ยชึบชึบโอ้เราผ่านมาได้ easy มาก easy สุดๆเราสุดยอดเลยสุดยอดเลยผ่านแบบ easy เลยไม่มีตายสักตัวเลยเป็นไงล่ะทุกคนเจ๋งไหมใช่แล้วล่ะเจ๋งสุดยอดไปเลยเด็กน้อยเออชึบแอะโอ้โหว่าแล้วก็ตายเลยโอ้โหโดนเลยแย่จริงๆกระโดดหลบปุ๊บแล้วก็กระโดดข้ามมาทางนี้แล้วก็รอจังหวะนิดนึงแล้วก็กระโดดหลบปู้นี่แบบนี้แบบนี้สีสันสวยงามสีสันสวยงามหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาข้างหน้าเป็นลูกตุ้มมาเลยมาเลยมาเลยเราต้องหลบปู้ตีลังกาผ่านมาได้ครับได้เวลาไปต่อได้เวลาไปต่อชึบกระโดดปึ๊บนี่ได้อยู่ได้อยู่ชึบกระโดดนี่ได้อยู่ครับเข้าเส้นชัยมาแล้ว checkpoint ปึ๊บโอ้โหโว้นี่โอ้ยชึบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเกือบร่วงในที่สุดก็ผ่านมาได้เจ๋งมากเกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะทุกคนวู้ฮู้ตรงยาวตรงยาวนี่ไงเข้าซ้ายแล้วก็กระโดดเข้าขวาหมุนตัวซะด้วยด้วยความเท่เลยตัวเราเท่สุดยอดไปเลยตรงไปยาวๆตรงไปยาวๆตรงนี้มีการหลบเลเซอร์ปุ๊บไปแบบซ้ายขวาซ้ายขวาชิวๆชิวๆไปได้เรื่อยๆครับวู้ฮู้หลบเลยหลบซ้ายหลบขวาเอ้ยอ่ะโดนจนได้เลยโอ้โหเบรกไม่ทันถึงเบรกทันก็ไม่สามารถไปได้นะเอ้ยชึบหลบได้แบบนี้แหละแบบนี้แหละงดงามเราพลาดไปสองชีวิตแล้วเอ้ยเอ้ยจะร่วงไหมจะร่วงไหมกระโดดฟืบนี่เราผ่านมาได้ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ด้วยอุ้ยตรงนี้มีลูกศรชี้อ๋อต้องเข้าขวาได้เลยตรงไปเลยนะเข้าขวานี้ตรงไปยาวยาวยาวๆตรงข้างหน้านี้ก็เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหชึบหลบเบอร์เลเซอร์หลบเลยเลเซอร์ชึบเอ้ยชึบอ่ะร่วงจนได้เอาใหม่ตรงเวลาตรงยาวได้เวลาตรงยาวชึบมาตรงไปตรงไปชึบอูนด้วยความเร็วแรงด้วยความเร็วแรงเฮ้ยชึบเอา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 เกือบร่วงเกือบร่วงเดี๋ยวได้อยู่เลยได้อยู่แต่ยังได้อยู่ครับตอนนี้ครับจังหวะนี้ครับเสียไปสามชีวิตครับแต่ยังไปได้ครับเวลาก็ห้านาทีเองตอนนี้เราได้ห้าสิบแล้วน่าจะจบที่ประมาณสิบนาทีแน่ๆเลยถ้าเราเล่นแบบไม่ร่วงเลยอะนะเดี๋ยวเวลาตรงไปแล้วโอ้โหใช่แล้วแหละถ้าเราไม่ร่วงเลยเราจะต้องเข้าประมาณสิบนาทีอ่ะใช่เลยถ้าเราไม่ร่วงเลยก็คงจะเข้าในเวลาสิบนาทีแน่ๆเลยสุดยอดไปเลยตัวเรานี่ไงฟืบกระโดดหลบมาได้เกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้อยู่ดีตรงไปเลยห้าสิบห้าแล้วมาเลย stage ที่ห้าสิบห้าแล้วได้เวลาตรงอ่ะเราต้องกระโดดนะเนี่ยตรงนี้น่ะลืมตัวไปเลยเอาใหม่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 ตรงไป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 ชึบกระโดดมาปึ๊บตรงไปกระโดดฟู่ ได้อยู่ได้อยู่ฟิวได้อยู่ได้อยู่ฟิวได้อยู่สุดยอดไปเลยตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์เราต้องหลบมาไปด้วยความเร็วแรงชึบโอ้ยเกือบร่วงเกือบจะหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วโอ้โหสุดยอดชึบเบรกเบรกนี่ได้ไงได้ไงเอ้ยชึบเบรกโอ้โอ้โอ้โหไม่ร่วงเจ๋งมากปาฏิหาริย์สุดได้เวลาไปแล้วโอ้โหตรงไปยาวๆตรงไปยาวๆนี่เข้าเส้นชัยแล้วกระโดดทางนี้แอะไม่ถึงร่วงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ต้องไปทางซ้ายได้เลย ตรงยาวตรงยาววู้ฮู้ตรงนี้มามามาต่อต่อต่อปึ๊บเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายตรงยาวชึบมาวู้ฮู้ตรงไปเลยอู้ตรงนี้ก็ให้เรากระโดดข้ามไปแบบนี้นะนี่ไม่ต้องข้ามไม่ต้องไปทางขวาก็ได้ไปทางซ้ายก็ได้นี่แบบนี้เลยไปตามทางเลยชึบตรงนี้ต้องเข้าขวานะนี่ไงเป็นทางให้เราทางไปทางขวานะ checkpoint เลยปึ้งแล้วก็ไปตามทางตามทางชึบกระโดดจึงจึงฉันว่าเราสนุกกับเกมนี้สุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยใช่เลยสนุกสุดๆไปเลยนะตรงไปเลยวู้ฮู้ยาวๆเลยยาวๆเลยอูนหกสิบสามแล้วอีกอึดใจเดียวเราจะเข้าเส้นชัยแล้วกระชากตัวเองไปไกลๆเลยวู้ฮู้ไปด้วยความเร็วแรงเลยจึงกระโดดชึบชึบอะชึบอะชึบได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับมาครับเก่งมากตัวเราตรงยาวตรงนี้ต้องตรงยาวชึบกระโดดจึงจึงเอ้ยชึบอ่าล่วงจนได้โอ้โหมันยากนะทุกคนมันยากสุดๆไปเลยล่ะใครที่ดูแล้วก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะตรงไปเลยว้าวนี้เราผ่านมาได้แล้วต้องใช้สมาธินิดหน่อยเองไปกันเลยนะเข้าขวาต่อเลยชึบแล้วก็เข้าซ้ายแล้วก็เอ้ยชึบเกือบร่วงตรงไปเลยตรงไปเลยชึบไปต่อไปต่อฟืบไปเลยไปเลยเดี๋ยวเวลาตรงไปแล้วฟืบกระโดดตรงไปนี่ไงเราผ่านมาได้แล้วชึบกระโดดว้าวว้าวว้าวเกือบร่วงเกือบร่วงเอ้ยอ่าล่วงจนได้ตรงไปตรงไปตรงไปฟืบกระโดดฟืบกระโดดหลบฟืบนี่ผ่านลูกตุ้มมาได้สุดยอดเลยตัวเราตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์กระโดดหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยชึบตรงนี้รอรอจังหวะรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงตรงไปเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วโอ้ยชึบอ่าโอ้โหแรงไปหน่อยล่วงเลยเบรกไม่ทันตรงนี้ไปแล้วก็ไปฟืบแล้วก็รอจังหวะรอจังหวะฟืบแล้วก็ตรงไปเอื้อตรงไปตรงไปตรงไปฟืบรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ตรงยาวตรงยาวชึบกระโดดฟืบแล้วก็รอจังหวะนิดนึงชึบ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 เอ้ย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 เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงแล้วเกือบล่วงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวชึบผ่านมาได้แล้วเข้า checkpoint แล้วด้วยสุดยอดไปเลยตรงนี้ตรงไปยาวๆตรงไปแบบยาวๆนะไปเลยฟืบอู้ได้อยู่ได้อยู่ผ่านมาได้ชึบตรงนี้ยังไงยังไงยังไงกระโดดผ่านชึบนี้ไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถอยู่แล้วชึบมาเข้าซ้ายต่อเข้าซ้ายต่อกระโดดเออชึบโอ้ยผ่านมาได้แบบงงงงงงงมากโอ้โหสุดยอดตรงยาวตรงยาวตรงนี้มีลูกตุ้มฟืบปึ๊บนี้ผ่านลูกตุ้มมาได้เจ๋งเลยเจ๋งเลยสุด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 ๆเลยตัวเรา ชึบนี้มามามาตรงนี้กระโดดหลบเลเซอร์ฟึ่งตรงยาวตรงยาววู้ฮู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กระโดดหลบฟืบฟืบแล้วก็ฟืบโอ้ยโอ้ยช้าหน่อยช้าหน่อยต้องช้ากว่านี้โอ้โหแรงไปหน่อยอ่ะทุกคนแรงสุดยอดไปเลยตัวเราฟืบกระโดดฟืบเฮ้ยชึบได้อยู่ได้อยู่ต้องไปแบบช้าๆชึบมามามาใช้สมาธิมากสมาธิมากสมาธิมากอ่า ตรงไปตรงไปตรงไปฟืบแล้วก็ฟืบแล้วก็ฟืบหนึ่งครั้งชึบ ยาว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 จะล่วงหรือไม่จะล่วงหรือไม่จะล่วงหรือไม่กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆยอมพีชีพเถอะไอเด็กน้อยได้เลยนะเราใช้วิชา Robux ก็เลยก็แล้วกันนะปึ๊บกดเลยปึ้งเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วแบบ easy เลยด้วยวิชา Robux นะใช่แล้วล่ะเราสุดยอดไปเลยนะไอเด็กน้อยเรามี Robux อยู่น้อยนิดแกก็ยังจะใช้นะใช่เลยเรามีตังค์นะทำไมอ่ะสตีฟเรามีตังค์อ่ะอ๋อไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยโอ้ชึบกระโดดเลยจึงจึงโอ้โหล่วงทางมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยสุดยอดไปเลยนะทางมันน่ากลัวแล้วก็ยากสุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยตรงไปเลยนะได้เลยได้เลยได้เลยไปเลยวูนวูนวูน checkpoint แล้วตรงนี้เข้าซ้ายชึบโอ้โหโอ้โหล่วงจนได้เอื้อเรามาถึงแปดสิบแล้วตรงนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วชึบกระโดดหลบฟืบฟืบมาเอื้อเอื้อล่วงอ่ะตรงไปเลยวู้ฮู้เดี๋ยวเวลาไปแล้วตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์แล้วต้องไปด้วยความเร็วเร็วแรงทะลุนรกของเราชึบแรงกว่านรกเลยดูดิดูดิโอ้ชึบโอ้ยผ่านมาได้แล้วตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะไปเลยวูนวูนวูนโอ้โหโอ้โหโอ้ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไปตามทางกระโดดเข้าซ้ายแล้วก็เข้าขวาแล้วก็กระโดดตรงกระโดดเข้าขวาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาทางซ้ายนี่ไงแบบนี้เลยเจ๋งมากเจ๋งสุดนี้เดี๋ยวเวลาไปแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยทางนี้น่ะฉันเห็นด้วยนะว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยไปเลยนะปึ๊บกระโดดจึงนี่ไงเดี๋ยวเวลาไปแล้วอูนเฮ้ยชึบหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหเลเซอร์มันเยอะจริงๆเลยตรงนี้น่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบล่วงเกือบล่วงแต่ก็กลับมาได้อยู่ดีตรงนี้พุ่งจัดไปเลยพุ่งเลยปิ้ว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 แอะล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่เราจุดจุดใหม่จุดจุดใหม่ฟืบมาปูดปูดเลยปูดเลยปูดเลยปูดต่อไปปูดนี้เจ๋งมากเดี๋ยวเวลาไปต่อแล้วอุ้ยโอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยวู้ฮู้ ไปเลยไปเลยนี่ไงโอ้โหแต่มีเพื่อนเริ่มใหม่หลายคนเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มใหม่กันหลายครั้งเหมือนกันเพราะมันยากนะสิใช่แล้วล่ะมันยากสุดๆไปเลยล่ะโอ้โหใช่เลยยากมากๆแล้วเราต้องผ่านให้ได้นี่ไงเราผ่านแล้ววู้ฮู้เราผ่านมาได้จนได้เลยยังไงล่ะเราเก่งสุดยอดเลยเอาจนกว่าจะผ่านนะสุดยอดไหมล่ะยูฮูสุดยอดจริงๆนี่ตรงไปตรงไปหลบเลเซอร์หลบซ้ายหลบขวาเลยเก้าสิบสามแล้วเก้าสิบสามแล้วตรงไปตรงไปยาวๆยาวๆครับเข้าเส้นชัยครับผมตรงไปครับวู้ฮู้ตรงยาวๆตรงยาวๆนี่ไงตรงข้างหน้ามีปูดด้วยปูดเลยปูดลุยความเร็วแรงด้วยความเร็วแรงตรงนี้กระโดดหลบเข้าซ้ายเข้าขวา เข้าขวาแล้วก็เข้าซ้ายนี่ไงแบบนี้แล้วก็กระโดดตรงกลางนี่ตรงไปแบบนี้นะยูฮูนี่กระโดดลงปึ๊บปึ๊บเข้าขวาตีลังกาชึบนะได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ปูดปูดเลยปูดวู้ วู้หนีได้อยู่ฟุ้งโอ้โหสวยงามจริงๆเลย checkpoint แล้วด้วยมาตรงนี้เป็นโขดหินธรรมดาไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ฟึบโอ้ล่วงเลยโอ้โหนึกว่าจะไม่เท่าไหร่นะเนี่ยที่ไหนได้มันแพงมากเลยใช่แล้วเหรอไอเด็กน้อยมั่วแหละโอ้โหมั่วจริงๆเลยด้วยไปกันเลยนะตรงไปยาวๆฟืบไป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 นี้เราจะเข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยแล้วอึดใจเดียวอึดใจเดียวฟืบไปเลยนี่ไงเราได้ปูดปูดยาวๆบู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 บึ้งเรียบร้อยวู้ฮู้ โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว